ครับอ่ะทีนี้ถ้าพูดถึงภาคใต้เนี่ยโอ้โหจังหวัดที่เป็นจังหวัดเศรษฐกิจเป็น World Destination เมืองการท่องเที่ยวระดับโลกก็ต้องพูดถึงจังหวัดภูเก็ตนะครับคุณผู้ชม
ใช่
จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นการแข่งกันระหว่างแชมป์เก่าอย่างคุณเรวัตอารีรอบนะครับกับอีกคนนึงก็คือคุณหมอเลอศักดิ์ตัวแทนจากพรรคประชาชน แต่ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนค่อนข้างที่จะนำห่างนะครับนำโดยแชมป์เก่านี่แหละคุณเรวัตอารีรอบเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับขณะที่คุณหมอเลอศักดิ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าคะแนน แล้วก็นับไปเกินครึ่งแล้ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นจังหวัดแรกที่ได้เห็นชื่อว่าที่นายกอบจแบบไม่เป็นทางการนะครับติดตามรายละเอียดกันจากผู้สื่อข่าวของเราคุณสิทธิชัยทรัพย์สินรายงานมาจากอาคารคอซิมบี้อบจภูเก็ตกัน
สำหรับผลการนับคะแนนนะครับสอบจและนายกอบจภูเก็ตนะครับขณะนี้นะครับก็นับไปแล้วนะครับกว่าร้อยละห้าสิบนะครับโดยในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับก็การเลือกตั้งนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าขณะนี้นะครับผมยืนอยู่ที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับที่อาคารคอซิมบี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับก็เป็นจุดนะครับที่มีการนับคะแนนรวมนะครับภาพรวมทั้งจังหวัดของภูเก็ตนะครับโดยจะมีการแสดงจอนะครับให้ประชาชนนะครับสามารถที่จะติดตามผลคะแนนนะครับแบบเรียลไทม์นะครับก็จะมีที่ด้านล่างหอประชุมแห่งนี้แล้วก็ด้านหลังของผมในขณะนี้นะครับและก็ที่สำคัญก็คือประชาชนสามารถที่จะติดตามนะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับโดยสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของอบจภูเก็ตและก็ที่เพจของอบจภูเก็ตครับซึ่งแน่นอนว่าในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับมีหน่วยเลือกตั้งอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบสองหน่วยด้วยกันนะครับคาดว่าจะเป็นหนึ่งในสามของประเทศนะครับที่จะทราบผลอย่างเป็นทางการไม่เกินเวลาสองทุ่มคืนนี้ครับ สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกอบจภูเก็ตและนายกอบจภูเก็ตนะครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมาของจังหวัดภูเก็ตในวันนี้ครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับทั้งสามอำเภอและก็พบว่านะครับทั้งสามร้อยเก้าสิบสองหน่วยเลือกตั้งครับไม่มีการร้องเรียนหรือว่าการกระทำความผิดกฎหมายการเลือกตั้งแต่อย่างใดครับขณะที่บางหน่วยนะครับต้องบอกว่าขณะนี้มีการนับคะแนนผลการเลือกตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับและก็ได้มีการนำอุปกรณ์การเลือกตั้งนะครับไปคืนนะครับประจำจุดที่เบิกมาตั้งแต่ตอนเมื่อวานนี้นะครับโดยคาดว่านะครับอย่างที่บอกว่าผลการเลือกตั้งของจังหวัดภูเก็ตนะครับจะเป็นหนึ่งในสามจังหวัดของประเทศที่ทราบผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเร็วสุดนะครับไม่เกินสองทุ่มและอย่างที่ผลการนับคะแนนในขณะนี้นะครับที่คุณผู้ชมทราบอยู่นะครับก็คือมีการนับคะแนนไปแล้วร้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะครับประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับจากผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกันสำหรับท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับว่าที่ร้อยตรีวิกรมจากที่นะครับว่าการเลือกตั้งในวันนี้นะครับภาพรวมเป็นยังไงกันบ้างครับท่านครับ
ครับก็สำหรับบรรยากาศภาพรวมของการเลือกตั้งนายกอบจ แล้วก็สอบจภูเก็ตนะครับวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับบรรยากาศตั้งแต่ตอนเช้าได้เปิดหีบเปิดหีบมาตั้งแต่แปดนาฬิกาจนกระทั่งปิดหีบในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ครับ
ก็ไม่พบการกระทำผิดนะครับในเรื่องการเลือกตั้งแต่อย่างใดครับ
ซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นในส่วนของการนับคะแนนแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับดูบรรยากาศของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตรงนี้ครับ
ครับก็การนับคะแนนขณะนี้ทุกหน่วยก็ดำเนินการนับคะแนนไปบางหน่วยนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่รายงานเข้ามาแต่ว่า ในภาพรวมเราคิดว่าเราน่าจะดำเนินการ ทราบผลที่อย่างไม่เป็นทางการได้ประมาณสักสองทุ่มที่คาดการไว้นะครับซึ่งจากที่รายงานขณะนี้เนี่ยเรานับไปแล้วประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เสร็จนะครับซึ่งก็ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งมีคะแนนนำอยู่รวมถึงสอบจของกลุ่มภูเก็ตจัดได้นะครับก็มีคะแนนนำในใน เกือบทุกหน่วยครับผม
ครับผมก็ในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับทางด้านของจังหวัดภูเก็ตเองนะครับต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความยุติธรรมแล้วก็โปร่งใสนะครับมีการนับคะแนนไปแล้วนะครับกว่าร้อยละห้าสิบนะครับซึ่งขณะนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเองนะครับโดยหลายคนก็มีการคาดหวังนะครับว่าผู้นำที่เขาจะเลือกไปนะครับก็สามารถที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจและก็เรื่องของการศึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับโดยหลายคนเองนะครับก็มีการตื่นมาตั้งแต่เช้านะครับในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าด้านหลังของผมในขณะนี้นะครับสำหรับผลการคะแนนนะครับนายเรวัตอารีรอบนะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับผลคะแนนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนนะครับนายเลอศักดิ์นะครับผลคะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ คะแนนนะครับแล้วก็นายศรีเทพอุดมลาภนะครับคะแนนรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามคะแนนนะครับขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับประชาชนนะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับผลการนับคะแนนของการเลือกตั้งอบจภูเก็ตนะครับทั้งนายกอบจและก็สอบจภูเก็ตนะครับแบบเรียลไทม์นะครับได้ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับของเว็บไซต์อบจภูเก็ตและก็ทางเพจนะครับอบจภูเก็ตเช่นเดียวกันนะครับซึ่งขณะนี้ด้านล่างนะครับยังคงมีพี่น้องประชาชนนะครับมารอลุ้นนะครับว่าใครจะนั่งเก้าอี้นายกอบจคนต่อไปด้วยกันเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับทั้งในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตและก็ทั่วประเทศครับนี่เป็นบรรยากาศโดยรวมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ คุณสิทธิชัยทรัพย์สินครับ